สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษชั้นปีที่สอง วันนี้เราจะมามาชมแหล่งนันทนาการชุมชนที่หมู่บ้านเมืองหลวง ตำบลเมืองหลวง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ ไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวสุภาวดีชัยทองนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภูรี เสียวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อภูรีครับ
อยากทราบว่าคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อฉลวยชูศรีสัตยาค่ะ เป็นประธานศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาหม่อนไหมผ้าแม่เก็บบ้านเมืองหลวง
หนูอยากทราบว่าศูนย์หม่อนไหมที่นี่เริ่มต้นมาจากอะไรคะ
อ๋อ เริ่มต้นจากการที่ชุมชนบ้านเมืองหลวงเป็นชุมชนที่มีการเลี้ยงไหม แล้วก็การทำผ้า เอ่อ ทำผ้าย้อมมะเกลือ แล้วก็ศูนย์มนศูนย์หม่อนไหมศรีสะเกษก็เลยเห็นความสำคัญก็เลยได้ตั้งขึ้น เป็น เป็นจุดที่เรียนรู้ เป็นจุดประสานงาน เป็นจุด เอ่อ ทำงานหลายๆอย่างค่ะ ประมาณนั้น
แล้วที่นี่คนทำเยอะไหมคะ
ในเรื่องของกิจกรรมที่นี่นะคะ ก็หลังจากที่มีการตั้งกลุ่มขึ้นมา ก็การเผยแพร่ มีการเผยแพร่ มีการเรียนรู้เนาะ ก็ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น งานก็จะเข้ามาเยอะ แล้วก็พอเข้ามาเยอะเราก็มีการกระจาย เรียกว่ากระจายงาน กระจายความรู้ทุกคนก็ เอ่อ เรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะทำเอากิจกรรมตัวนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นการย้อมผ้า การแสวผ้า สามารถเอานำไปทำเป็นอาชีพได้ ก็หลายคนอยู่ค่ะ ในชุมชนนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จากที่ เอ่อ ทุกคนเอาไปทำเนาะ ก็ทำให้ชีวิต การดำเนินชีวิตก็มีความสุขในชุมชน เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปข้างนอก บางคนก็คือสามารถที่จะ เอ่อ เกื้อกูล เจือจุนเจือครอบครัวได้ คือเรานอกจากเราทำนาเนาะ ทำนาแล้วก็ทำตัวอื่น แต่ตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถ เอ่อ เรียกอะไร สามารถเป็นอาชีพเสริมของเราได้อย่างดีเลย คืออาชีพเสริมนี้ทำให้ครอบครัวเราอบอุ่น แล้วก็อีกอย่างนึงนอกจากว่าครอบครัวอุ่นแล้วเราก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในชุมชน ได้ช่วยเหลือชุมชนได้ประมาณนี้ค่ะ
คุณแม่สามารถพาพวกหนูไปดูได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ ก็หลายๆกิจกรรมที่ที่เราสามารถทำก็อย่างตรงนี้เนาะอย่างจุดตรงนี้ก็จะมีทั้งการตัดเย็บ การแสวผ้า หรือแม้แต่การย้อมมะเกลือหรือย้อมสีธรรมชาติเราสามารถเป็นจุดเรียนรู้ได้หมดเลย อยู่ที่ว่าเออทุกคนต้องการจุดไหนประมาณนี้ค่ะ
งั้นเราเริ่มจากอะไรดีก่อนคะ
เริ่มจากจุดการตัดเย็บก็ได้ค่ะ
โอเค
การตัดเย็บ ก่อนที่จะมาเป็นเสื้อแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการเซลต่อไป ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเชิญคุณแม่ค่ะ นี่คืออะไรคะ
อันนี้คือการแปรรูปเป็นเสื้อ สำเร็จรูปแล้วก็เมื่อเราได้ผ้ามาแล้ว เราก็จะมาทำการตัดเสื้อตามรูปแบบที่ลูกค้าต้องการ พอสำเร็จแล้วถึงจะไปเป็นการเซล ซึ่งงานเนาะมันก็จะเป็นมันจะเชื่อมกันอย่างนี้แหละมันก็ทำให้เป็นตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำได้เลย ตรงจุดนี้เนาะ ค่ะก็เป็นการแปรรูป ช่างเราก็จะมีอยู่ตรงนี้ประจำตรงจุดนี้ใช่ไหมแล้วแต่ว่าลูกค้าชอบอะไรสีอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุด ตัดเย็บ แปรรูปที่ซึ่งหลากหลายจากอาจจะเป็นผ้าย้อมมะเกลือก็ได้ผ้าสีอื่นก็ได้ประมาณนี้ค่ะ
ทำเป็นเสื้อลักษณะไหนคะ
ก็เป็นเสื้อเขาเรียกอะไรเสื้อนุ่งผ้าไทยทำบุญงานกิจกรรมอะไรต่างๆได้เลย ค่ะ ไม่ได้เป็นกีฬาหรอกอืม
ค่ะ
<laughs>
งั้น
อ่า
ต่อไปอะไรดีคะ
ไปการเซลหลังจากที่เราตัดแล้วเนาะนี่เสื้อมันจะการเซลก็ทำให้เสื้อมันดูมีสีสัน เออสวมใส่เห็นไหมตอนนี้จังหวัดศรีสะเกษเราก็คือเน้นกับเสื้อที่เป็นลักษณะการเซลผ้า นั่นประมาณนั้นป่ะ
โอเคค่ะค่ะ
อันนี้เป็น จากที่เราทำทำของใช้จากเสื้อก็จะเป็น ย่ามน้อยเล็กๆไว้ไปใส่กระเป๋าใส่โทรศัพท์ แล้วเราก็จะเอามาแซวเพื่อจะให้มันมีลวดลายสวยงาม การแซวก็คือแซวขอบขอบหรือว่าเราจะแซวแบบไหนก็ได้ให้ เพิ่มเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้ กระเป๋าย่ามตัวนี้ให้มันดูสวยงามมีมูลค่า
อันนี้เนื้อผ้ามาจาก อะไรคะ
อันนี้เนื้อผ้าเป็นอันนี้จะเป็นผ้า
ที่ทำมาจาก
ผ้าได้ค่ะตัวนี้ไม่ใช่ผ้าไหม
อ๋อ
อันนี้จะเป็นผ้าได้ราคาที่จับต้องได้ ราคาเบาๆแต่ถ้าเป็นผ้าไหมเราก็มีแต่อันนั้นก็จะ อีกอีกราคาหนึ่ง แต่อันนี้จะเป็นราคาไม่ไม่มากแต่ก็เล็กๆพอที่ว่านักเรียนหรือนัก คนที่มีรายได้ไม่ค่อยเยอะก็จะจับต้องตัวนี้ได้คนที่เขาอยากได้จริงๆที่เป็นผ้าไหมเราก็มี เรามีทั้งผ้าไหมผ้าได้ สองอย่างค่ะ ทั้งเสื้อและก็กระเป๋า แต่ตอนนี้เราก็จะมาสอนนักเรียนแซว อันดับแรกเลยต้องร้อยด้ายได้ก่อน เนาะ <laughs> ได้แล้วต้องตัด ตัดให้เหลือยาวเท่านี้ เอาแค่เส้นเดียวเราใช้แค่เส้นเดียว เพราะเส้นมันใหญ่อยู่แล้ว อันนั้นก็จะเป็นไหมตัวนั้น
นี่เป็นไหม
ใช่ ใช่ อันนั้นจะเป็นไหมแท้ก็จะราคาก็จะจะอัพขึ้นหน่อย แพงกว่าตัวนี้เป็นผ้าด้าย อ้าวเสร็จแล้วก็ตัดเลยค่ะ
อันนี้สามารถซื้อได้ที่ไหนคะ
ก็จะซื้อได้ที่ศูนย์ของเราศูนย์หม่อนไหมผ้าไหมเก็บบ้านเมืองหลวงหมู่ที่สามแล้วก็มี เพจของเราด้วยเนาะ เพจ เฟซบุ๊ก ของเราก็มีค่ะ ฉลวยชูศรีสัตยาแล้วก็ เรามีเพจศูนย์ด้วยเนาะ ได้แต่ เฟซบุ๊ก ของฉลวยชูศรีสัตยาค่ะแล้วก็ถ้าจะมา สั่งตัดเสื้อหรืออะไรก็มาตรงนี้ได้เลยหรือจะเอามาให้เซลเอามาให้ย้อม ก็รับหมดตรงนี้เลยที่ศูนย์บ้านเมืองหลวงหมู่ที่สามนี่ค่ะ
โอเคค่ะ
ยังคุ้นเคยกันอยู่บ่นอหมอลำคนนี้ อยู่บนเวทีค่ำคืนนี้ทำหน้าที่ดาว บ่ลืมตัวดอกว่าเป็นสาวบ้านนอกบ้านเฮา ดำนาเกี่ยวเขาเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดง อยู่ได้ด้วยแรงแห่งรักคอยผลักให้สู้ จึงยังยืนอยู่บนเวทีที่มีสีแสง คงอยู่บ่ไหวหากวันใดใจรักหมดแรงอยากให้ดาวยังส่องแสงขอแรงรักเอ่ยอย่าลา อย่าลาอย่าลาอย่าลา อย่าลา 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 พื้นแผ่นฟ้าบันเทิงแสนกว้างใหญ่พื้นแผ่นฟ้าบันเทิงแสนกว้างใหญ่เบิ่งทางใดก็เห็นดาวเกินฟ้าส่องแสงจ้าแข่งกัน ขอสวรรค์ปั้นเป็นดาวจรัสฟ้า เศษตารางวาบนแผ่นดินศรัทธาพ้องชน แบ่งให้ฉันมีที่อยู่ที่ยืนนานดนอุ้มชูสาวนาจนจนอยู่บนถนนเสียงลำนานนานอย่าลื ม อย่าลืม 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 ขอยืมอ้อมหักเหนียวแน่น ขอยืมละอ้อมหักเหนียวแน่น อ้อมแขนหัวใจมวลชน ลูกตอนสาวหน้าผู้นี้ ให้มีที่แม่นส่องแสง ขอฮักแพงช่วยเติมแสงดาวจ้า ขอฮักแพงและเติมแสงดาวจ้า จรัสฟ้างามงามดนดนเออเด้อเอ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 อ
ก็ขอบคุณ
จ้า
คุณแม่ที่เสียสละมาให้ความรู้กับพวกเราค่ะ คุณแม่อยากจะบอกหรือว่าอยากฝากอะไรเกี่ยวกับ เกี่ยวกับแหล่งนันทนาการชุมชนไหมคะ
ค่ะ ก็ฝากไว้เนาะว่าหากคิดถึงเรื่องของภูมิปัญญาด้านหม่อนไหมก็ให้คิดถึงตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของศรีสะเกษด้วยเรื่องผ้าไหมเก็บย้อมมะเกลือค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มาหลอกหากน้องจึงบ่ได้เป็นต่อ ให้พี่ไปบอกผู้ใหญ่มาขอทันที คำไอเป็นสาวบ้านนอกเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานอยู่กลางไร่กลางทง เป็นคนละบ้านนอกคอกนาอยู่ตามประสาชาวป่าชาวดง